ท่ายืดกล้ามเนื้องอข้อมือชั้นตื้น กล้ามเนื้อบริเวณหน้าแขนประกอบด้วย 4 ชั้น โดยชั้นที่ 1 เป็นชั้นที่ตื้นที่สุด จะมีหน้าที่หลักคืองอข้อมือ กล้ามเนื้อชั้นตื้น เรียงจากด้านนอกเข้ามาด้านใน ประกอบด้วย 4 มัด ได้แก่ Pronator teres Flexor carpi radialis Palmaris longus และ Flexor carpi ulnaris โดยกล้ามเนื้อ Pronator teres เคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้ว Flexor carpi radialis เกาะระหว่างส่วนปลายของกระดูกต้นแขนด้านใน กับกระดูกฝ่ามือชิ้นที่ 2 และ 3 Palmaris longus เริ่มเกาะจากจุดเดียวกัน และส่งเอ็นที่มีลักษณะเป็นแพทอดผ่านระหว่างกระดูกกลางฝ่ามือ ระหว่างนิ้วชี้ กลางและนาง และ Flexor carpi ulnaris เกาะระหว่างจุดเดียวกันกับส่วนต้นของกระดูกท่อนปลาย แล้วส่งเอ็นมาเกาะที่กระดูกข้อมือ และกระดูกฝ่ามือทางด้านนิ้วก้อย วิธีการยืดกล้ามเนื้อทั้ง 3 มัดนี้ เริ่มต้นด้วยการเหยียดข้อศอกข้างที่ต้องการยืดในลักษณะหงายมือ จากนั้นใช้มืออีกข้างกดบริเวณกลางฝ่ามือ สามารถงอนิ้วมือได้ จากนั้นออกแรงเหยียดข้อมือ จนรู้สึกตึงบริเวณข้อศอกด้านในกำลังดี ยืดค้าง 10-15 วินาที ทำซ้ำ 10 ครั้ง มาดูซ้ำอีกข้างนะครับ เริ่มที่การเหยียดข้อศอกในลักษณะหงายมือ จากนั้นนำมืออีกข้างกดบริเวณฝ่ามือ จับเหยียดข้อมือให้รู้สึกตึงบริเวณข้อศอกด้านในกำลังดี ยืดค้าง 10-15 วินาที ทำซ้ำ 10 ครั้ง หากต้องการเน้นยืด Flexor carpi radialis ให้ทำเช่นเดียวกัน แต่เพิ่มด้วยการบิดข้อมือมาทางนิ้วก้อย ยืดค้าง 10-15 วินาที ทำซ้ำ 10 ครั้งเช่นกัน หากต้องการเน้นยืดกล้ามเนื้อ Flexor carpi ulnaris ให้ทำเช่นเดียวกัน แต่เพิ่มด้วยการบิดข้อมือไปทางนิ้วโป้ง ยืดค้าง 10-15 วินาที ทำซ้ำ 10 ครั้งเช่นเดียวกันครับ